เปิดตำนานเหรียญ พระกริ่งรุ่นแรกชินบัญชร หลวงพ่อสว่างปัญญาทีโป แห่งวัดบ้านหนองจิก ศิษย์เอกหลวงปู่แสนปะสุโน อาริยสงฆ์6แผ่นดิน เทพเจ้าแห่งเขาภูฝ้าย จังหวัดศรีสะเกษ วัตถุมงคลนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดตำนานรุ่นสู่รุ่นนะครับ พระกริ่งชินบัญชรนะครับ ของหลวงพ่อสว่างนะครับ ปัญญาทีโปนะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับ ก็รุ่นนี้นะครับ บอกได้เลยว่า มวลสารนี่จัดเต็มมากๆนะครับ ก็ที่ได้เห็นกันอยู่นะครับ มวลสารหลักๆนะครับ ก็จะมีทั้ง พระผงของหลวงปู่แสนตั้งแต่ปี 59 นะครับ ปี ต้นๆนะครับ ปีต้นๆเลยนะครับ มีหลวงพ่อรวยนะครับ มวลสารนะครับ หลวงพ่อรวยภาษาธิโกนะครับ หลวงปู่เฮงประภาโสนะครับ แล้วก็หลวงปู่หมุนทิตตสิโรนะครับ แล้วก็หลวงปู่ทิมนะครับ วัดระหารไร่นะครับ ก็วาระแรกนะครับ วาระแรกเนี่ยนะครับ หลวงพ่อสว่างนะครับ ปัญญาทีโปนะครับ เดินทางมาอธิษฐานจิตที่โรงงาน ชลบุรีกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ได้มีการ เรียกว่าจานนะครับ จาน แผ่นทองคำนะครับ ในการหล่อพระกิ่งรุ่นแรกนะครับ ที่พี่เห็นกันอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็น มวลสารนะครับ ในการ หล่อพระกิ่งนะครับ จะมีทั้ง พระเหรียญนะครับ แล้วก็มีพระเนื้อผง นะ แล้วก็จะมีมวลสารผงต่างๆนะครับ ซึ่งรุ่นนี้จัดสร้างน้อยมากๆนะครับ จัดสร้างน้อยมากๆนะ วาระแรกเนี่ยนะครับ วันที่1นะครับ ก็ 29 นะครับ มกรา นะครับ แล้วก็ วาระที่2เนี่ยนะครับ วาระที่2นะครับก็ไปปลุกเสกนะครับวาระที่2นี่เราไปปลุกเสกเลยนะครับที่ หลวงปู่จื้อนะครับวาระ2นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า พระกิ่งชินบัญชรนะครับปัญญาทีโปรุ่นแรกเนี่ยนะครับเจตนาในการจัดสร้างเนี่ยคือร่วมนะครับสมทบทุนสร้าง พระอุโบสถ นะครับ วัดบ้านหนองจิกให้แล้วเสร็จนะฮะตามเจตนารมณ์ของหลวงปู่แสนปสุโนนะครับ ได้เมตตาจากหลวงพ่อสว่าง ปัญญาทีโปเจ้าอาวาสวัดบ้านหนองจิกนะครับคนปัจจุบันนะครับตั้งใจทำเพราะแรงศรัทธาและถวายพระกิ่ง200องค์ให้วัดก็คือผู้สร้างเนี่ยจะเป็น นะครับ เสีย เล็กนะครับนะหรือว่าใครๆจะเรียกว่าพี่เล็กนะครับตะเคียนเตี้ยนะครับวาระแรกนะครับวันที่29มกราคมนะครับปี2563นะครับหลวงพ่อสว่างนะครับ หลวงพ่อสว่าง ปัญญาทีโปเนี่ยนะครับ มา ปลุกเสกนะครับปลุก เสกมวลสารและเททองคำนะครับพร้อมกับชุดนำฤกษ์ทั้งหมดเลยนะครับส่วนวาระที่2นะครับ20มีนาคมปี2563นะครับก็มาที่วัดเขาตาเงาะนะครับ จังหวัดชัยภูมิ นะครับ ซึ่งอธิษฐานจิตปลุกเสกโดยหลวงปู่จือนะครับ เป็นศิษย์เอกของหลวงปู่พ่างนะฮะ วาระที่3นะครับ
วัติโหตุ ชยันโตโพธิยาโมเลส สักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิตโยโหหิจยาสุชยมังคะเลอปาราชิตพันลังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมนติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาปาตังสุติตังสุขโนปันตุสาปเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสติภาวันตุเต
รุ่นนี้เสกกัน3วาระเลยนะครับ 26 มีนาคมนะครับ ปี 2563 นะครับ ก็ อธิษฐานจิตพุทธาภิเษกนะครับ โดยหลวงพ่อสว่างและคณะพระลูกวัดนะครับ แล้วก็ได้มีการ แจกนะครับ แจกจ่ายวัตถุมงคลนะครับ ให้ชาวบ้านนะครับ ในวาระที่3เนี่ยนะครับ จะมีการ ถวายนะครับ ถวายเงินนะครับ แล้วที่สำคัญก็ มีการ ถวายพระนะครับ ถวาย พระกิ่งนะครับ ซึ่งก็มีศิษยานุศิษย์แถวนั้น ละแวกนั้นนะครับ ก็ เดินทางเข้ามาร่วมรับพระแจกร่วมทำบุญ นะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นรุ่นแรกนะครับ พระกิ่งชินบัญชรนะครับ ปัญญาทีโปนะครับ ใครๆก็อยากได้นะครับ แล้วสร้างน้อยด้วยนะครับ มวลสารนี่อัดแน่นเลยนะครับ ก็รุ่นนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ คือรุ่นสู่รุ่นเลยนะครับ คือหลวงพ่อสว่างนะครับ ปัญญาทีโปนะครับ ท่านก็ เป็นศิษย์เอกของหลวงปู่แสนปะสุโนนะครับ อาริยสงฆ์6แผ่นดิน นะครับ พระ ตัวพระเอ่ยนะครับ รูปแบบเป็นยังไงนะครับ วันนี้เรามีรูปนะครับ แล้วก็คลิปบางส่วน นะครับ เอามาให้ได้ดูกัน นะครับ ก็ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ ช่องนุพนครนะครับ FC รวยเฮง Channel นะฮะ ถ้าชอบกดแชร์กดถูกใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ผมเลย เอา พระกิ่งรุ่นแรกนะครับ ของหลวงพ่อสว่างปัญญาทีโปนะครับ มาให้พี่ๆทุกคนในช่อง YouTube นะครับ ใน Channel นุพระนคร FC รวยๆเฮงๆนะครับ ได้มาดูกัน นะครับ